สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้หมอแพรพรายขอต้อนรับเข้าสู่รายการดูดวงรายวันประจำวันที่ 20 ตุลาคม 2568 กับคำทำนายจากจักรวาล สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้ คุณจะรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นกล้าที่จะตัดสินใจ และเริ่มต้นสิ่งใหม่การเงินมีแนวโน้มได้รับโชคลาภหรือผลตอบแทนจากความพยายามที่ผ่านมาความสัมพันธ์มีโอกาสได้พบปะเพื่อนเก่าหรือคนรักเก่าจะกลับมาทักทายพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีเขียวจะช่วยเสริมโชคด้านการเจรจาพลังงานประจำวันแนะนำให้เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆและอย่ากังวลกับอดีต คนเกิดวันจันทร์วันนี้เป็นวันที่ต้องระวังเรื่องอารมณ์อาจมีความเครียดหรือกังวลเกี่ยวกับงานหรือครอบครัวการเงินควรระวังรายจ่ายฟุ่มเฟือยอย่าตัดสินใจลงทุนโดยไม่คิดให้รอบคอบความสัมพันธ์จะมีคนเข้ามาขอคำปรึกษาหรือขอความช่วยเหลือพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีขาวเพื่อเพิ่มความสงบให้กับจิตใจพลังงานประจำวันแนะนำให้หมั่นพักผ่อนและดูแลสุขภาพใจของตนเอง สำหรับคนเกิดวันอังคารวันนี้เป็นวันที่คุณจะได้รับข่าวดีหรือโอกาสใหม่ๆในงานหรือธุรกิจการเงินมีแนวโน้มดีขึ้นอาจได้รับเงินพิเศษหรือของขวัญความสัมพันธ์กับคนรักหรือคนใกล้ชิดจะเข้าใจกันมากขึ้นพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีแดงจะเสริมพลังใจและความมั่นใจพลังงานประจำวันแนะนำให้กล้าคิดกล้าทำและเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง คนเกิดวันพุธวันนี้เป็นวันที่ต้องใช้ความอดทนและใจเย็นอาจมีปัญหาเล็กน้อยที่ต้องแก้ไขการเงินยังคงต้องระวังการใช้จ่ายอย่าไว้ใจใครง่ายๆเรื่องความสัมพันธ์จะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนหรือคนในครอบครัวพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีฟ้าช่วยเสริมสติปัญญาและความสงบพลังงานประจำวันแนะนำให้ตั้งสติและใช้เหตุผลในการตัดสินใจ สำหรับคนเกิดวันพฤหัสวันนี้คุณจะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆ และมีโอกาสได้แสดงความสามารถการเงินมีแนวโน้มได้รับข่าวดีหรือผลตอบแทนที่รอคอยความสัมพันธ์จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือคนที่เคารพนับถือพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีทองเสริมโชคลาภและความสำเร็จพลังงานประจำวันแนะนำให้เปิดรับโอกาสและไม่ปฏิเสธความช่วยเหลือจากผู้อื่น คนเกิดวันศุกร์วันนี้คุณจะรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่ามีแรงใจในการทำงานและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆการเงินมีโอกาสได้รับเงินพิเศษหรือผลกำไรจากการลงทุนความสัมพันธ์กับคนรักหรือเพื่อนร่วมงานจะราบรื่นพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีชมพูเสริมเสน่ห์และความเมตตาพลังงานประจำวันแนะนำให้แบ่งปันความสุขและรอยยิ้มให้คนรอบข้าง สำหรับคนเกิดวันเสาร์วันนี้เป็นวันแห่งการพักผ่อนและทบทวนตนเองควรหลีกเลี่ยงความเร่งรีบการเงินยังคงต้องวางแผนอย่างรอบคอบระวังการใช้จ่ายเกินตัวความสัมพันธ์ควรให้เวลากับครอบครัวหรือคนใกล้ชิดพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีม่วงช่วยเสริมสมาธิและความสงบพลังงานประจำวันแนะนำให้ปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้และให้เวลากับตัวเอง คติสอนใจจากจักรวาลวันนี้ทุกการเปลี่ยนแปลงคือโอกาสใหม่เสมอจงใช้ดวงเป็นเพียงแสงนำทางแต่ปลายทางนั้นคุณคือผู้เลือกเราจะพบกันใหม่ในพรุ่งนี้จากจักรวาลสู่ใจคุณสวัสดีค่ะ